ใช่ไหมฮะ พอเข้าห้องน้ำเขาเขียนว่าสุขขา พอออกมารู้สึกสบายขึ้น ความสุขเกิดขึ้น สุขเกิดจากอะไร ทุกข์ดับ เหมือนเราร้อน เราร้อนไม่สบายตัว พอเข้าร่มอาบน้ำหรืออยู่ในห้องแอร์รู้สึกสบายขึ้น อะไรเกิดก่อน ก็มีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระองค์ให้จัดการให้ถูกต้องทุกกาย ให้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้เอง มันเป็นธรรมชาตินะ ของสิ่งมีชีวิตต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่มนุษย์ดีกว่า ไม่เหมือนกับนกหนู ไม่เหมือนกับสัตว์ทั้งหลาย ที่เขาไม่มีสติไม่มีปัญญาพัฒนาอะไรไม่ได้ ช่วยเหลือใครก็ไม่เป็น บางอย่าง บางชนิดเขาฝึกเขาสอนก็ช่วยเหลือคนเป็น สอนคนได้ ทำอะไรได้หลายอย่างสัตว์ แต่คนเหนือกว่านั้น ถ้าเราปล่อยชีวิตไปวันๆหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่พัฒนาจิตใจเลย เกิดขึ้นมา พอถึงเวลาก็ เรียนรู้กันไป เรียนรู้เพื่อจะได้อะไรหาอยู่หากิน พอถึงเวลาก็มีชีวิตคู่ขยายเผ่าพันธุ์กันไป พอได้เวลาก็แก่ พอถึงเวลาก็ตายจากกันไป ถ้ามนุษย์มีแค่นี้ก็ไม่ต่างกับนกหนู ไม่ต่างกับสัตว์ทั้งหลาย เพราะเราต้องดีกว่านั้น พุทธศาสนาเนี่ย เราขอให้ภูมิใจ ขอให้ดีใจ ว่าเรามีศาสนาที่ดับทุกข์ได้จริง ถ้าเรามาฝึกมาประพฤติปฏิบัติ มาเรียนรู้มันโสตมยปัญญาแค่ได้ยินได้ฟังก็จิตใจชุ่มชื้นรู้สึกสบายใจ ทำให้มันเกิดนะ ดวงประทีปดวงปัญญา แล้วก็จะมีความสุขนะฮะ ให้พอถึงเวลาเนี่ยยิ้มเย้ยเลย เคยพูดอยู่บ่อยๆ ให้ยิ้มเย้ยกับพญามัจจุราชได้ ชี้หน้าไปเลยเราไม่กลัว เราทำไว้แล้วเต็มหัวใจ ทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งภาวนา ทางข้างหน้าจะเป็นยังไง เราไม่กลัว มันจะทุรกันดารแค่ไหน มันจะลำบากยังไง เราไม่กลัว เพราะเรามีเสบียง เสบียงเอาไว้เดินทางแล้ว นั่นแหละ แล้วเราจะไม่กลัวทุกข์เลย ไม่ว่าทุกข์กาย ไม่ว่าทุกข์ใจ ทำให้อิ่มอกอิ่มใจทำให้ ให้เป็นยวดยานของใจ เนี่ยสร้างวิหารธรรมสร้างธรรมเป็นเครื่องอยู่ ธรรมะคำสอน ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่อยู่ของจิตเป็นเครื่องระลึกของใจอย่าปล่อยให้อุป จุดประสงค์ลองลองลงมามันมาปิดจุดประสงค์หลักที่เราได้เกิดมานะฮะ แล้ว ปัญหาทั้งหลายสิ่งทั้งปวงเนี่ย มันจะแก้ได้ที่ใจเรา ให้ปัจจุบันให้เวลาเนี้ย เวลานี้ใครมีความทุกข์บ้าง รู้สึกฟังแล้วเบื่ออึดอัด เนี่ยทุกข์เกิดก็ให้รู้ ฟังแล้วรู้สึกเออดีขึ้นเข้าใจ ทำปัจจุบันเนี้ย โยมมองเวลาเนี่ยที่เขาเตือนเนี่ย สิบนาทีห้านาทีเนี่ยเวลามองไปก็เวลานี้แหละมันก็ตรงเนี้ยมองนาฬิกามันก็บอกว่าเวลานี้ เวลานี้เวลาที่เราให้มีความสุขนะทุกคน ทุกๆเวลาเนี่ยหาความสุขได้สุขกับหน้าที่สุขกับชีวิตประจำวัน ทำหน้าที่ให้เป็นธรรมะ ไม่ว่าเราจะเหนื่อยว่าเราจะอ่อนเพลียมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ ให้มีความสุขกับปัจจุบันนะก็คือหน้าที่นี่แหละ เวลานี้แหละ ทำเลยให้มีความสุข ให้ยิ้ม ได้ ให้ใจเราละได้วางเป็น ท้ายที่สุดนี้ อาตมาก็มาจากนู่นปากช่องน้ำไม่ท่วมอยู่บนเขา แต่ในตลาดท่วม ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังนิดกำลังหน่อยก็ช่วยกันนะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น นี่ก็ไปช่วยหลายๆที่เหมือนกัน ไปตั้งโรงทานทำข้าวกล่องวันละเป็นพันๆกล่อง เราไม่ได้มีอะไรมากแต่เรามีแม่ครัวที่มีกำลังส่งเข้าไปตามหมู่บ้านเอาเรือไป ติดเครื่อง ส่งเลยส่งถึงบ้าน ตั้งแต่ ปักธงชัย จนน้ำยุบแล้วก็ไปต่อที่พิมายตอนนี้เขาย้ายไปอีกแล้ว ย้ายไปที่ ชัยนาทแล้ว เราก็ช่วยกัน นะ เอาละวันนี้อาตมาได้มาก็ขอนะบุญกุศล ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ณตรงนี้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มีสติ มีปัญญา มีดวงตาเห็นธรรม ทุกคนทุกท่านเทอญ
ในนามของรายการธรรมปทีปนะคะ สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติหรือ WBTV ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ธิปกรณ์สุขิโตเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้เมตตาให้ธรรมะแก่สาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมะในวันนี้นะคะ โดยทุกท่านนะคะก็จะได้นำหลักที่พระอาจารย์ได้ให้ในวันนี้ไปปฏิบัติกันนะคะ หลังจากเสร็จจากการทำงานแล้วนะคะ ท่านได้แนะนำให้พักจิตนะคะ คลายความยึดติดในความคิดนะคะ โดยการบำเพ็ญจิตตภาวนานะคะ ซึ่งวิธีการบำเพ็ญจิตตภาวนานั้นก็ไม่ยากเลยนะคะ คือใช้กายที่เรามีอยู่แล้วเป็นเครื่องมือนั่นเองนะคะ พิจารณาเกสาโลมานะคะ ทันตาตะโจ หรือว่าผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นนะคะ หรือว่าอาจจะพิจารณาอาหารที่เรากินด้วยนะคะ โดยกายของเราที่มีอยู่แล้วนี้นะคะ ก็จะได้เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมเพื่อตนเองแล้วก็เพื่อผู้อื่นต่อไปด้วยนะคะ เราก็จะสามารถละได้วางเป็น แล้วก็จิตใจก็จะเป็นสุขในที่สุดนะคะ ศาสนาพุทธของเราเป็นศาสนาแห่งการกระทำนะคะ สำหรับผู้ ผู้ที่นับถือพุทธศาสนาทุกท่านนะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจในการกระทำความดีนะคะ แล้วก็ ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้พบพระพุทธศาสนาค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ รายการธรรmapateepได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ สามารถรับชมรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ ท่านพระหลวงตาประสงค์ปริปุณโญนะครับ จากวัดบางปรากฏนะครับ ได้เมตตามาบรรยายธรรมะ ผู้ใดสนใจที่จะร่วมบุญกับทางรายการนะครับ สามารถนำปัจจัยเครื่องไทยธรรมมาถวายได้นะครับ ณ อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้นสามวัดยานนาวาครับ รวมทั้งท่านใดที่สนใจจะเป็นเจ้าภาพในแต่ละสัปดาห์นะครับ สามารถติดต่อได้ที่คุณพันธิพาหลักเสลา เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม ทั้งนี้สำหรับผู้ที่มารับฟังนี่นะครับ ก็ยังได้มีโอกาสรับหนังสือธรรมะนะครับ กับท่านอาจารย์อีกด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญกับผู้อุปถัมภ์รายการดังนี้ครับ กรมการปกครองครับ
การไฟฟ้านครหลวงค่ะ
บริษัทแจ่มใสพับลิชชิ่งครับ
คุณบุษราพรประเสริฐศรีนะคะ
ร้านขนมปังอาม่าวัดแขกสีลมครับ
รวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ที่นี่ทุกท่านค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
इदं खोपन भिक्खवे दुःखनिरोधगामिनी पटिपदा अरियसच्चम्। अयमेव अरियो अट्ठङ्गिको मग्गो सेय्यत्थिदम्।